รับผลโกโก้รอบนี้ครับ เพิ่งมาถึงนะครับเดินสายจากปราจีนบุรีเพชรบูรณ์ด่านซ้ายแล้วก็นาแห้วนะครับ มาครับแล้วก็นี่ก็เป็นชุดของรวบรวมทั่วประเทศนะครับกองมาเริ่มเทิมเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่นี่นะฮะ ยังไม่แกะอีกเยอะนะครับอยู่บนรถอีกเยอะนะครับ มาเนี่ยนะฮะของสวนต่างๆครับ ใครบอกไม่รับซื้อก็รับซื้ออยู่นะครับสวนสมาชิกที่ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนกับบริษัทไทยคอฟฟี่โกโก้นะครับ หลายสายงานก็มีอยู่4สายงานนะครับ ขนมาแล้วก็มีตาชั่งมาตรฐานตามนี้นะครับ มีเกินมีขาดนะครับมา ถ้าชั่งมาจากโน้นแล้วบางคนก็เกินมาบางคนก็ขาดมานะครับก็เอามาตรฐานนี้เป็นที่ตั้ง ทั่วทุกสวนนะครับใช้ตาชั่งนี้นะครับตาชั่งนี้เป็นมาตรฐานเลย นี้ก็ คนแกะ กิติมศักดิ์นะครับมีประสบการณ์มากครับ สาวๆครับ ตามนี้เลยครับ